ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บ้านหนองบัวหมู่ที่ แปด ตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในพื้นที่เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืช และทรัพยากรธรรมชาติให้กับชุมชน ส่งเสริมกิจกรรมอันเป็นการสร้างความรัก ความสามัคคีในชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกันเพื่อคนในชุมชน สร้างคลังอาหารชุมชน ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ส่งเสริมกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เริ่มจากคนชุมชน ชุมชนดูแลแบ่งปัน ร่วมสร้างความมั่นคงทางอาหาร สามารถลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้จากการปลูกไม้ผล ผักสวนครัว และพืชสมุนไพร ทำให้ชุมชนเป็นสังคมเกื้อกูล มีสวัสดิการชุมชน เสริมสร้างสิ่งแวดล้อม และสุขภาวะที่ดีในชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง